แกะมาเผากับชีวิตไม่ต้องเด่นขอเป็นแค่เทพในเงาซีซั่น2ครับที่เพิ่งจะลงไปได้ไม่นานพอผมเข้าไปดูครับแค่ตอนแรกครับก็รู้สึกถึงความกาวมากๆเลยไม่ผิดหวังกับพระเอกของเราจริงๆครับทั้งการหักมุมหรือมุกตลกยอมรับว่าออกมาตอนแรกก็ทำได้ดีมากเลยครับและในคลิปนี้เราจะพูดแค่บางฉากบางตอนเท่านั้นที่เอามาเผาเล่นๆกันแบบขยี้แบบสุดๆไปเลยผมจะไม่เล่ารายละเอียดของเนื้อเรื่องหลักนะครับให้น้องๆไปดูกันเองน่าจะดีกว่าแค่จะมาขยี้มุกของเรื่องนี้แค่นั้นก็พอแล้วครับงั้นก็มาเริ่มที่ฉากแรกกันเลยเริ่มเรื่องมาครับก็จะเป็นการประชุมองค์กรชาโดของพระเอกลูกน้องก็ได้รายงานถึงเหตุการณ์ต่างๆให้ฟังแต่พอมาถึง topic ของเรื่องนครไร้กฎหมายซิดของเราก็เริ่มสนใจครับที่มันสนใจเพราะว่าในรายงานบอกว่ามีเงินหมุนเวียนมันก็เลยแบบว้าวต้องการเงินครับเป็นพระเอกที่ต้องการเงินมากเป็นเงินไหลเวียนจำนวนมากเพราะเป็นเขตที่ไม่ได้ผูกขาดกับประเทศใดซิดก็มองว่าเมืองนี้น่าไปครับและหลังจากนั้นมันก็เก๊กหน้านิ่งแล้วพูดขึ้นมาว่ามีกลิ่นตุๆแค่นั้นแหละครับเราลูกน้องก็เริ่มดมกลิ่นตัวเองแล้วคิดว่าใครกันไม่อาบน้ำวะฉีดต้มหอมเช็คกลิ่นกันใหญ่เลยครับแบบวุ่นวายกันหมดเลยแค่คำพูดคำเดียวของพระเอกครับหารู้ไหมครับว่าพระเอกกำลังหมายถึงมีอะไรแปลกๆไม่ใช่กลิ่นแปลกๆเว้ยไอ้พวกบ้าเปิดเรื่องมาก็ยิงมุกกันแล้วครับนี่คือเพิ่งเปิดเรื่องมานะครับต่อมาครับซิกก็ได้สั่งให้ลูกน้องเปิดม่านเพื่อดูพระจันทร์ที่มีสีแดงพระเอกได้พูดต่อครับพระจันทร์สีแดงแค่นั้นแหละครับเราลูกน้องได้เริ่มรับกล่าวครับแล้วพูดไปเรื่อยตำนานเมื่อพันปีบ้างถ้าปล่อยไว้แบบนี้ประเทศอื่นๆต้องย่อยยับแน่นครไร้กฎหมายที่เป็นเรื่องเงินก่อนหน้านี้โดยที่พระเอกพูดแค่ว่าพระจันทร์สีแดงเลยครับเอาจริงๆซิดยังไม่รู้ความหมายด้วยซ้ำว่าอะไรก็แค่แบบเราแค่อยากพูดมันเท่ๆเฉยๆแค่นั้นครับลูกน้องมันก็โยงกันเก่งมากเลยครับมีคนนึงพูดขึ้นว่างั้นให้เงาทั้ง7คงต้องลงไปตรวจสอบแล้วสิที่นครไร้กฎหมายอ่ะแต่ก็โดนห้ามไว้ก่อนเพราะซิดของเราจะไปเองเพราะอะไรกันครับทุกคนเพราะมีเรื่องเงินมาเกี่ยวไงล่ะครับต่อไปเลยนะครับภาพก็ได้ตัดมาวันรุ่งขึ้นซิดที่โดนพี่สาวลากมาตามทางของนครไร้กฎหมายจากผู้นำองค์กรสุดแสนชั่วร้ายโดนลากไปตามทางเพราะกลัวว่าจะหลงทางครับกลายเป็นกลัวแบบว่าเป็นเด็กหลงซะงั้นน่ะพี่สาวของพระเอกก็ถือว่าเป็นพวกรักน้องมากๆคนหนึ่งเลยนะครับเราก็มักจะเห็นในอนิเมะหลายเรื่องเลยเพราะอาจจะคิดว่าน้องชายเป็นพวกไม่เอาไหนด้วยมั้งครับอันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันแล้วการเดินทางมากับพี่สาวก็เป็นการลากจริงๆนะครับลากคือลากตามทางไปเลยไม่รู้ว่าก้นพระเอกนั้นลายหมดแล้วหรือเปล่าหลังจากนั้นครับทั้งสองก็ถึงที่พักครับพี่มันก็บอกว่าอย่าไปไหนเด็ดขาดล่ะเดี๋ยวไปทำธุระก่อนแต่ซิปมันก็ออกมาข้างนอกครับมันก็คิดว่าอยู่ๆแต่ในห้องได้ยังไงมันน่าเบื่อจะตายนี่มันที่ทำเงินนะเนี่ยก็เลยได้ไปยืนอยู่ตรงที่ประกาศจับของตัวเองครับก็คือไปยืนที่ไหนไม่ยืนไปยืนตรงที่ประกาศจับของตัวเองอะเป็นรูปตัวเองอะด้านหลังก็จะเป็นประกาศจับผู้ก่อการร้ายครับก็เป็นรูปชาโดอะรูปในองค์กรผู้นำองค์กรชาโดนั่นแหละแถวนั้นก็เป็นสลัมเก่าๆครับมีพวกลักขโมยล้วงกระเป๋าแน่นอนว่าพระเอกก็ตกเป็นเหยื่อเช่นกันครับแต่มันจะทำอะไรได้แหละครับพอมีคนมาขโมยพระเอกก็ขโมยของตัวเองและของโจรคืนพอคนนี้ผ่านไปคนอื่นก็มาก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆครับก็ได้เงินแบบจำนวนมากเลยก็ถือว่าเป็นโลกปลาใหญ่กินปลาเล็กครับเดินมาได้สักพักก็เจอคนที่กำลังกระทืบกูอยู่กูนี่ก็ feel เหมือนกับผีดิบนั่นแหละครับแต่ทำไมอ่อนแอไม่รู้เหมือนกันพระเอกก็ยืนดูครับฟ้าก็เริ่มมืดพระจันทร์ก็เริ่มเป็นสีแดงกูที่เคยอ่อนแอครับก็โดน buff จากพระจันทร์ขึ้น มันได้ทำการเข้ากัดคนที่กำลังกระทืบมันอยู่ พระเอกที่กำลังยืนดูอยู่ แล้วคิดว่าทำไมมันน่าสนุกจังวะ เลยจะทำให้มันวุ่นวายขึ้นมากกว่านี้อีก นั่นแหละครับ ความกาวจะเริ่มขึ้นต่อจากนี้ไปนะครับ มีสาวผมแดงที่คิดว่าซิดกำลังตกอยู่ในอันตราย และเข้ามาช่วย เธอได้พูดว่าถ้าไม่อยากตายก็หนีไปซะ การอาละวาดจะเริ่มขึ้นแล้ว พระจันทร์เป็นสีแดงไม่มีเวลาเหลืออยู่แล้วพอจบคำพูดนั้นซิดก็เริ่มเหงื่อแตกเลยครับ เหมือนเขากำลังตื่นเต้นครับ ไม่ใช่ตื่นเต้นเรื่องผีดิบหรือพระจันทร์สีแดงอะไรเลยนะครับ มันตื่นเต้นเกี่ยวกับบทพูดของสาวผมแดงครับ โคตรจะเท่เลย และจำบทพูดนี้ไว้ให้ดีๆครับ ทั้งตอนนี้ไอซิดของเราจะพูดกับทุกคนที่เจอเลย แล้วไม่พูดคำอื่นด้วยนะครับ พูดแค่คำพวกนี้แหละ วนไปวนมาอยู่นั่นครับ ตัดภาพมาที่เล้าแห่งหนึ่งครับ มีสาวขายบริการครับที่เห็นเหตุการณ์วุ่นวายกำลังมีกูเข้ามาทำร้ายคน แต่ในตอนนั้นก็มีกูที่เป็นลูกค้า น่าจะติดเชื้อมานะครับ มันจะเข้ามากัดเธอ แต่ชาเดอร์ได้เข้ามาช่วย แล้วก็เข้า pattern เดิมเลยครับ มันได้ก๊อปปี้แบบ copy paste เลยอะถ้าไม่อยากตายก็หนีไปซะ การอาละวาดจะเริ่มขึ้นแล้ว พระจันทร์เป็นสีแดง ไม่มีเวลาเหลืออยู่แล้ว แบบเดียวกันเป๊ะๆเลยโคตรเก่าอ่ะ สาวคนนั้นก็ตกใจครับแล้วถามชื่อไอซิดก็บอกว่าชาโดตามด้วยบทพูดเดิมเลยเป๊ะๆเลย ถ้าไม่อยากตายก็หนีไปซะอาการอาละวาดจะเริ่มขึ้นอ่ะพระจันทร์เป็นสีแดงไม่เหลือเวลาอยู่แล้ว มันจะไม่พูดคำอื่นเลยใช่ไหมมันน่าจะประทับใจบทนี้จัดอะเบียวได้มากเลยอะหลังจากนั้นก็จะเป็นเนื้อหาที่ปูไปตอนถัดไปครับมันก็แบบอันนี้ผมแค่ชอบแบบมุกของตอนนี้เฉยครับแบบตลกได้ใจมากๆเลย ไม่ผิดหวังจริงครับแค่ตอนแรกยิงมุกจึงท้อนแข็งได้ขนาดนี้ ถ้าใครยังไม่ไปดูก็ไปดูในแพลตฟอร์มออนไลน์ได้เลยนะครับ Bilibili ก็มีแล้วครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดคอมเมนต์และกดถูกใจให้ด้วยครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย